นี่คือบริเวณลานจอดรถของช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับลานจอดรถนะครับ ทางนี้ก็เป็น ช่องอานม้านะครับที่เราจะเข้าไปนะครับเดี๋ยวมาเดินดู บริเวณนี้กันครับ อัน เนื้อห้วยบ่ครับเนี่ย
แมน
อืมขายเป็นสิ้นบ่ สิ้นละจักบาท ฮะอ๋อกินกินเองบ่ผมนึกว่ามันขาย <laughs> เออ
หนูเพิ่นเอามาฝากค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของตลาดบริเวณลานจอดรถช่องอานม้านะครับ ช่องอานม้าฝั่งทาง อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมคลิปต่อไปนะครับผมจะพาทุกท่านเดินเข้าไปยังช่องอานม้ากันนะครับคุณผู้ชมครับ